สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนเจอกับครูดาในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สองเช่นเดิมนะคะ เรื่องที่จะเรียนกันในวันนี้นะคะเป็นหลักภาษานะคะเป็นหลักภาษาเรื่องที่จะเรียนกันนะคะก็คือเรื่อง สระ เอะนะคะสระเอะสระเอะ สระเอะและก็สระแอะนะคะเอะกับแอะเสียงใกล้กันเลยมีความแตกต่างกันอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่ะก่อนอื่นนะคะนักเรียนมาทำความรู้จักนะคะตัวสระตัวนี้ก่อนนะคะสระตัวแรกอันนี้นะคะมี A อยู่หน้าอะอยู่หลังนะคะอ่านว่าสระเอะนะคะนักเรียนออกเสียงพร้อมกันสระเอะ เก่งมากค่ะต่อไปนะคะตัวที่สองตัวนี้มีสระแออยู่หน้าสระอะอยู่หลังนะคะอ่านว่าสระ แอะ เก่งมากค่ะต่อไปนะคะตัวนี้นะคะเรียกว่า ไม้ไต่คูนะคะเอ๊ ไม้ไต่คูจะเข้ามาเกี่ยวอะไรกับสระเอะและสระแอะล่ะอ่าเดี๋ยวเราต้องไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะเด็กๆถ้าเด็กๆรู้ไหมสระเอะกับสระแอะเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวคะ เสียง สั้นถูกต้องค่ะเพราะว่าเห็นไหมเราพูดเอะแอะเอะแอะเห็นไหมคะเป็นสระเสียงสั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลย อ่าทีนี้หน้านี้นะคะเราจะอ่านแจกลูกสระเอะกับสระแอะนะคะเสียงจะแตกต่างกันนิดเดียวนะคะเช่นคำแรกกอไก่นะคะ กอเอะเก นักเรียนอ่านตามครูนะคะกอเอะเก กอแอะแกะ ต่อไปตอเต่าตอเอะเต ตอแอะแตะ ต่อไปปอปลานะคะปอเอะเป ปอแอะแปะ นะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูตัวอักษรสูงกันบ้างนะคะตะกี้ตัวอักษรอะไรลูกกอไก่ต่อเต่าปอปลาอักษร กลางถูกต้องนะคะต่อไปอักษรสูงอ่ะนักเรียนอ่านแจกลูกตามครูนะคะขอเอะเค ขอแอะแคะชอเอะเชชอแอะแชะ ผอเอะเพ ผอแอะแพะ ดีมากค่ะต่อไปเป็นอักษรต่ำบ้างนะคะคอควายนะคอเอะเค คอแอะแคะ นอเอะเนะ นอแอะแนะ ลอเอะเละ ลอแอะและ ดีมากค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ สระเอะกับสระแอะออกเสียงต่างกันนิดเดียวนะคะ พยายามฝึกฝนนะคะ จะได้แยกออกว่าไหนคือเอะไหนคือแอะนะคะ แล้วก็เวลาเรามองเห็นด้วยตานั่นเนี่ย ความแตกต่างระหว่างเอะกับแอะเนี่ยต่างกันนิดเดียวนะคะ ก็คือตัวสระข้างหน้าตัวนี้นะคะ เอะจะใช้ A ตัวเดียวก็คือ A นะคะ แอะจะใช้จะใช้แอนะคะ ก็คือตัว A สองตัวก็คือสระแอนั่นเองนะคะ เอะกับแอะอ่าต่างกันเท่านี้นะ ต่อไปสระแอะเอ้ยไม่ใช่สระเอะก่อนนะคะ สระเอะมีตัวสะกดเปลี่ยนรูปอะเป็นไม้ไต่คูอ่าทีนี้เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าไม้ไต่คูมาเกี่ยวอะไรกับสระเอะนะคะ สระเอะเนี่ยเมื่อมีตัวสะกดนะลูกมีตัวสะกดตัวสะกดคืออะไรคะตัวสะกดก็คือ พยัญชนะที่ อยู่ตัวหลังของคำนะคะ ตัวสะกดนะคะ เช่นอ่ะนี่มีตัวสะกดเห็นไหมแม่กงก็คืององูเห็นไหมคะ ทุกคำมีตัวสะกดหมดเลยนะคะ สระเอะเมื่อมีตัวสะกดเข้ามา สระอะเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะคะ จะไม่เหลือไว้แล้วนะคะ เปลี่ยนเป็นอะไรลูก เป็นไม้ไต่คูนั่นเองนะคะ เป็นไม้ไต่คูตัวนี้อ่ะเช่นนักเรียนดูนะคะ คำแรกกอเอะงอเก่ง เห็นไหมคะกอไก่ผสมด้วยสระเอะนะคะ มีตัวสะกดก็คือแม่กงงองูพอเขียนกลายเป็นแบบนี้ ตัวอะไรหายไปลูก สระ อะหายไปนะคะอะตัวนี้ไม่มีแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่ามีตัวสะกดเนี่ยอะหายไปนะคะ เหลืออะไรลูก เหลือสระเอและ ไม้ไต่คูมาแทนสระอะเห็นไหมคะ อย่างอื่นเหมือนเดิมสระเอยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ งองูตัวสะกดอยู่นะคะอะหายไปเป็นไม้ไต่คูก็มาแทนนะคะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนอ่าน แจกรูปตามครูนะคะกอเอะงอเก่ง อ่าเดี๋ยวนะเขาเก็บก่อนสอเอะงอเสง พอเอะงอเพง ลอเอะงอเลง ต่อไปนะคะ มาดูฝั่งนี้บ้างนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ พยัญชนะผสมกับสระเอะนะคะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ สระอะจะหายไปเช่นกันนะคะ สระอะจะไม่มีเช่นกันนะคะ แล้วสระอะหายไปนะคะ เปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูมาแทนเหมือนกันนะคะอ่าเช่นดูคำแรกปอปลา ปอเอะนอ เป็นคำนี้อ่านว่า เป็นถูกต้องนะคะปอเอะนอเป็นนะคะ ต่อไปเด็กอ่านตามครูนะคะ ขอเอะนอเข็น หอเอะนอเห็น ยอเอะนอเย็นนะคะอ่าเก่งมากค่ะเด็กๆเห็นไหมคะ ทุกคำเลยนะคะสระเอะเมื่อมีตัวสะกดเนี่ยสระอะจะหายไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นไม้ไต่คูนั่นเองเห็นไหมคะจำกันไว้ดีๆนะคะเด็กๆอ่าต่อไปเรามาฝึกอ่านคำดีกว่านะคะคำแรกคำนี้อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรลูก อ่านว่า เย็บถูกต้องนะคะ คุณแม่กำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ สะกดว่า ยอ เอะบอ เย็บนะคะ ต่อไปคำที่สองอ่านว่า เล็บถูกต้องนะคะ สะกดว่า ลอเอะบอ เล็บนะคะคำนี้อ่านว่าอะไรลูก อ่านว่า เป็ดนะคะ สะกดว่า ปอเอะดอ เป็ดนะคะคำต่อไปอ่านว่า เห็ดนะคะ หอเอะดอ เห็ดคำต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรลูก เข็นถูกต้องนะคะ สะกดว่า ขอเอะนอ เข็นนะคะ ต่อไปคำนี้อ่านว่า เด็ก สะกดว่า ดอเอะกอ เด็กนะคะอ่าทีนี้เราดูสระเอะไปแล้วนะคะ หน้านี้จะเป็นสระแอะนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ สระแอะ เมื่อมีตัวสะกดนะคะ เหมือนกันเลยกับสระเอะ เมื่อมีตัวสะกดอะไรหายไปลูก สระอะหายไปนะคะ เหมือนกันเลย แล้วก็มีอะไรมาแทน ไม้ไต่กูเข้ามาแทนเช่นเดียวกันเลยนะคะ เหมือนกันเป๊ะเลยนะคะอ่ะสระแอะมีตัวสะกด เปลี่ยนรูปอะเป็นไม้ไต่กูเห็นไหมคะ เช่นคำว่า ขอแอะงอ อ่านว่า แข็งถูกต้อง ขอแอะงอแข็งนะคะ ซึ่งคำที่เป็นสระแอะที่มีตัวสะกดนั้น ไม่มีคำที่ใช้กันมากนักนะคะ ไม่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 นิยมใช้กันโดยทั่วไปมีน้อยคำมาก ส่วนมากที่เราเห็นแล้วก็มีคำว่าแข่งนะคะ และมีคำว่าอะไรอีกลูก ก็ไม่มีแล้วเนาะมีคำว่าแข็งคำเดียวนะคะอ่ะตัวอย่างคำเช่นคำว่าแข็งเนี่ยอ่ะรูปแรก น้ำแข็งนะคะเห็นไหมใช้คำว่าแข็งนะคะน้ำแข็งอ่ะรูปที่สองอ่านว่าอะไรลูก แข็ง แข็งแรงนะคะมีความแข็งแรงอ่ะเขียนแข็งเหมือนกันเห็นไหมคะรูปที่สามเด็กๆกำลังขยันกันอ่านหนังสือเชียวอ่าเขาเป็นคนยังไงขยันขัน แข็งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสระแอะเนี่ยเมื่อมีตัวสะกดนะคะอะหายไปนะคะแล้วก็มีรูปไม้ไต่คู้มาแทนเหมือนสระเอะเลยแต่คำในสระแอะเนี่ย มีใช้น้อยมากนะคะไม่ค่อยมีคำที่นิยมใช้กันนอกจากคำว่าแข็งนั่นเองล่ะค่ะเด็กๆ อ่าเอาละค่ะมาถึงการบ้านวันนี้นะคะ การบ้านวันนี้อยู่ในทักษะภาษาหน้าเจ็ดสิบสี่นะคะให้เด็กๆเนี่ยอ่านบทร้อยกลองและขีดเส้นใต้คำที่ผสมด้วยเสียงสระเอะ และเสียงสระแอะแล้วนำมาเขียนในช่องว่างนะคะ เจ้าแพะแวะเล็มหญ้าเห็นแกะมาร้องเรียกพลัน เป็ดน้อยยืนตัวสั่นช้างตัวนั้นแข็งแรงจริงอ่าจากกลอนบทนี้ให้นักเรียนเลือกนะคะ คำที่มีเสียงสระเอะนะคะเอะนะลูกแล้วก็สระ แอะนะคะเอะกับแอะนะคะคำใดเนี่ยมีเสียงสองเสียงนี้สองสระนี้ให้เด็กๆนำมาเขียนในช่องว่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดทั้งหมดมีเจ็ดคำนะคะไม่ซ้ำกันด้วยนะคะตอนนี้ครูดาวดูเห็นแล้วมองเห็นแล้วว่ามีคำไหนบ้างนะคะเด็กๆไปดูนะคะว่าไหนเอะอ่าไหนแอะ บางตัวนะคะเป็นสระเอะมีตัวสะกดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสระอะจะหายไปเป็นไม้ไต่คู้มาแทนสังเกตดูดีๆนะคะ สระแอะก็เช่นกันนะคะบางคำก็เป็นสระแอะไม่มีตัวสะกดก็จะปรากฏชัดเจนนะคะส่วนสระแอะที่ มีตัวสะกดเนี่ย สระอะจะหายไปและมีไม้ไต่คู้มาแทนนะคะเอ๊ะมีคำไหนบ้างนะทั้งหมดมีเจ็ดคำนะคะเด็กๆนะดูกันดีๆนะคะเสร็จแล้วทำการบ้านส่งครูด้วยนะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาของครูดาแล้วนะคะเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะยังอยู่กับสระเอะสระแอะเหมือนเดิมเนาะ ชั่วโมงถัดไปเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ